ตรงขึ้นตรง
ผมชื่อเด็กชายน้ำมนต์เวลาเข้าแถว ผมจะเจอกับสิ่งนั้น แต่ผมไม่เข้าใจ และไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมจะต้องหาคำตอบให้ได้ เอ๊ะจะถามใครดีนะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เอ็งนะมาถูกทางแล้ว ข้าเนี่ยรู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องนี้แหละ
ไอ้หนูยายไม่รู้หรอกลูก มันไปถามคุณครูด้วยลูกเอ้ย
ครูครับ
ว่าไงครับน้ำมนต์
รูปในทีวีกับหน้าเสาธงทำไมเหมือนกันจังเลยครับ มันคืออะไรหรอครับ
อ๋อ นี่เหรอคะ คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ พระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยท่านได้ทรงเสียสละพระราชอำนาจนะคะ แล้วก็ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ ให้ได้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อเป็นแนวทางในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะเด็กๆนักเรียนทราบกันไหมคะว่า การเป็นพลเมืองที่ดีในวิถีประชาธิปไตยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ ไม่คดโกงค่ะ มีความซื่อสัตย์สุจริตครับ
เก่งมากเลยจ้ะเด็กๆตบมือให้เต้งหน่อยค่ะ